สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่แบงค์ KSC นะครับจะมาสอน เรื่องการพิสูจน์สูตร 5 สูตร ในเรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ ก็ ก่อนอื่นเราก็ มาดูกันก่อนว่าการเคลื่อนที่แนวตรงเนี่ยมันจะมีสูตร การเคลื่อนที่ของ ที่ไม่มีอัตราเร่งนะครับ v เท่ากับ s ส่วน t อันนี้จะมีอยู่สูตรเดียว เท่านั้น อันนี้คือไม่มี ความเร่ง ไม่มีความเร่งหรือเขาเรียกว่าความเร็วคงที่ โอเคไหมครับ อันนี้จบเลย แต่ถ้าเป็นสูตรที่มีความเร่งเนี่ยความเร่งก็คือ ความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับหารด้วยเวลา นะครับถ้าเราย้ายข้างเนี่ยเอา t ขึ้นไปคูณนิดนึง a คูณกับ t เนี่ยจะเท่ากับ v ลบ u เห็นไหมย้าย u ไปฝั่งนู้น แล้วเขียน v ขึ้นมาใหม่ v เท่ากับ u บวก at เห็นไหมครับ มันจะได้สูตรที่1มา สูตรที่2อย่างง่ายๆก็คือ ระยะทางเท่ากับอัตราเร็วเฉลี่ย เอา u บวก v ส่วน2แล้วคูณ t นะ อันนี้จะได้สูตรที่2มาทันที สูตรที่3เนี่ย ถ้าเราเอา v มาแทนนะ เอา v มาแทน ก็จะได้ s จะเท่ากับ u บวก u บวก at คือเอา v มาแทนตรงนี้ นะครับ ส่วน2แล้วคูณกับ t กระจายเข้าไป นะก็จะได้เป็น s จะเท่ากับ u บวก u เป็น 2u หาร2แล้วคูณ t นะ ก็จะกลายเป็น ut ธรรมดา บวก1ส่วน2 at ยกกำลัง2อันนี้จะได้สูตรที่3นะครับ นะ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราแทน u นะเราย้ายข้างตรงนี้นิดนึง นะ u เนี่ยจะเท่ากับ v ลบ at ใช่ไหม แล้วก็แทนกลับมาที่สมการที่ 2 นะ s จะเท่ากับ วงเล็บ u คือ v ลบ at ใช่ไหม แล้วบวกกับ v ส่วน 2 แล้วคูณกับ t พอกระจายเข้ามาเนี่ยก็จะได้เป็น vt ลบ1ส่วน2 at กำลัง2นะ s นี่คือสูตรที่ 4 นะครับ สูตรสุดท้ายนะ ถ้าเกิดว่าเราย้ายข้างนิดนึง เราจะ กลายเป็น v ลบ u ส่วน a เนี่ยเท่ากับ t ใช่ไหม แล้วเราก็ แทน t ลงในสมการที่ 2 อีก เพราะงั้นก็จะกลายเป็น s จะเท่ากับ วงเล็บ u บวก v ส่วน 2 แต่ t เนี่ยคือ v ลบ u เนาะ v ลบ u ส่วน a นะ สังเกตว่า อันนี้เป็น v ลบ u คือเหมือนกับหน้าลบหลัง อันนี้ก็เป็น v บวก u ก็เป็น หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองใช่ไหม ก็เป็น v กำลังสองลบ u กำลังสอง 2a เนี่ยย้ายไปตรงนู้นก็เป็น 2as ย้ายข้าง u กำลังสองไปฝั่งนู้น แล้วเขียน v กำลังสองขึ้นก่อนนะ ก็จะกลายเป็น u กำลังสองบวก 2as นี่เป็นสูตรที่ 5 เรียบร้อย นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ